ซากแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าและรถยนต์ไฮบริดเตรียมท่วมจีนไม่ต่างจากคลื่นขยะขนาดยักษ์หลัง EV รุ่นบุกเบิกเริ่มหมดอายุการใช้งานจะกระทบต่อเรื่องของความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมขนาดไหน EP นี้นะครับก็มาพูดถึงอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่แชร์กันในโลกโซเชียลในเรื่องของแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งปี 2025 นี้นะครับตลาดรถยนต์ไฟฟ้า EV ของประเทศจีนก็เติบโตแบบก้าวกระโดดเกือบ 60% ของรถใหม่ทั้งหมด โดยเป็นรถไฟฟ้าและรถยนต์ขุมพลังปลั๊กอินไฮบริดทำให้จีนประสบความสำเร็จในด้านผู้นำโลกสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า EV แต่ความสำเร็จครั้งนี้นะครับก็มีผลกระทบที่ตามมาจากในอดีต อย่างรถยนต์ไฟฟ้า EV รุ่นบุกเบิกที่ออกสู่ท้องถนนมาแล้วเกือบ 10 ปี ในตอนนี้ก็น่าจะเริ่มทยอยหมดอายุการใช้งาน อาจจะมีขยะตามมานับแสนตัน โดยเฉพาะในเรื่องของขยะแบตเตอรี่และวงจรอิเล็กทรอนิกส์ โดยสิ่งที่น่ากังวลก็คือแบตเตอรี่และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้นะครับจะประสิทธิภาพลดลงทุกปี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการชาร์จที่ช้าลงระยะทางที่สั้นลง และความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้น บางเกณฑ์นะครับมองว่าแบตเตอรี่เสื่อมจนเก็บประจุได้ต่ำกว่า 80% มักจะถูกมองว่าถึงจุดที่ต้องเปลี่ยนแล้ว แต่การเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ต้นทุนก็สูงเกินกว่าที่ผู้ใช้จำนวนมากจะรับไหว บางคนนะครับเลือกที่จะแพ็คแบตเตอรี่ใหม่สำหรับแบตเตอรี่ที่สามารถแพ็คใหม่ได้ แต่บางคนก็เลือกที่จะขายทิ้งไม่ซ่อมทำให้ผลพวงที่ได้มานะครับนั่นก็คือขยะแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า EV ในประเทศจีน อาจจะพุ่งสูงถึง 820,000 ตันต่อปี และมีการคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นแตะ 1 ล้านตันต่อปีภายในปี 2030 ตัวเลขนี้นะครับถึงจะมีคนฟังแล้วอาจจะตกใจกันบ้าง แต่ถ้าเทียบปริมาณขยะและสุสานรถยนต์สันดาปที่มีปริมาณเยอะกว่ามากมายมหาศาล ขยะจากรถยนต์ไฟฟ้าก็อาจจะเป็นแค่เรื่องสิวๆ และเมื่อแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าถึงเวลาที่ต้องปลดเกษียณ ทางที่จะไปต่อของแบตเตอรี่เหล่านี้นะครับ นั่นก็คือการกลับมาใช้ซ้ำในงานที่ใช้พลังงานต่ำกว่าเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบกักเก็บพลังงาน หรือติดตั้งในรถความเร็วต่ำหรือจะเป็นการรีไซเคิลเต็มรูปแบบ นั่นก็คือการแยกชิ้นส่วนไปถึงระดับเซลล์ เพื่อสกัดเอาส่วนประกอบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลิเธียม นิกเกิล โคบอลต์ แมงกานีส หรือแร่อื่นๆ ออกมาวนลูปไปผลิตแบตเตอรี่ก้อนใหม่ โดยวงการรีไซเคิลแบตเตอรี่ที่เป็น Talk of the Town ในจีนเวลานี้นะครับ ก็คงหนีไม่พ้นพ่อใหญ่ชูไข่หวา ผู้ก่อตั้งบริษัทเกอลินเมย์หรือบริษัทเจม โดยก่อนหน้านี้นะครับชูไข่หัวก็เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย แต่ลาออกจากตำแหน่งครูเข้าสู่อุตสาหกรรมรีไซเคิลแบตเตอรี่เพิ่ง 3 ไตรมาสแรกของปี 2568 นะครับ รายได้จากการดำเนินงานของบริษัทเจมสูงถึง 27,500 ล้านหยวน เพิ่มขึ้นถึง 10.55%เมื่อเทียบรายปี โดยพ่อใหญ่ชูไข่หัวนี้นะครับ ได้มีแนวคิดว่าถ้ามนุษย์ไม่สร้างระบบรีไซเคิลทรัพยากร เมืองอนาคตจะถูกท่วมด้วยขยะ และชูไข่หัวยังได้เรียนรู้ว่าในเวลานั้นแบตเตอรี่ที่หมดอายุการใช้งานของจีน สามารถถมสนามฟุตบอลได้ถึง 750 สนามทุกปี รวมถึงแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถืออาจจะมีมากถึง 5 ตันต่อปี ซึ่งชูไข่หัวนะครับก็สำเร็จปริญญาโทสาขาโลหะวิทยาจาก Central South University และมีความเชี่ยวชาญด้านการรีไซเคิลโลหะ โดยมุมมองจากแบตเตอรี่หมดอายุนะครับ เห็นว่ามีโคบอลต์นิกเกิลลิเธียมและทรัพยากรโลหะอื่นๆจำนวนมาก ถ้าหากสามารถรีไซเคิลได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากจะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้ว ยังสามารถเป็นธุรกิจที่มีมูลค่ามหาศาล โดยในปีพศ 2544 นะครับ มีการตั้งทีมวิจัยในเมืองเซินเจิ้น หลังจากนั้นนะครับก็ได้รับเงินทุน 2 ล้านหยวน จากทางสำนักงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เทศบาลเซินเจิ้น และภาคเอกชนก็สมทบการลงทุนอีก 1 ล้านหยวน ซึ่งเมื่อนำเงินทุนและประสบการณ์มารวมกันนะครับฉือไข่หัวก็สามารถพัฒนาการรีไซเคิลแบตเตอรี่ได้อย่างเสร็จสมบูรณ์ แม้ในช่วงแรกจะเจอปัญหาบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการนำผงโคบอลต์นิกเกิลละเอียดจากแบตเตอรี่ที่เสียแล้วกลับมาใช้ใหม่ รวมถึงเทคโนโลยีในการแกะแบตเตอรี่ในสมัยแรกนะครับไม่ได้พัฒนาเหมือนทุกวันนี้ทำให้อาจจะเกิดอันตรายได้ ซึ่งเทคโนโลยีการรีไซเคิลแบตเตอรี่ที่ทางเจมส์ใช้ตอนนี้นะครับ นั่นก็คือเทคโนโลยี hydrometallurgical ที่ใช้สารละลายเคมี เพื่อแช่แบตเตอรี่และโลหะ จนตกตะกอนเป็นชั้นๆ โดยการปรับค่า pH หรือค่ากรดด่างและเทคโนโลยีนี้นะครับสามารถสกัดผงโคบอลต์นิกเกิลที่มีความบริสุทธิ์สูงถึง 99.99% รวมถึงปัญหาต่อมานะครับ เมื่อบริษัทเจมรีไซเคิลแบตเตอรี่ได้แล้ว แต่ไม่สามารถขายสินค้าที่รีไซเคิลได้นะครับ รวมถึงเผชิญกับวิกฤตการเงินในช่วงปี 2008 บริษัทเจมนะครับมองเห็นว่าเหมืองแร่ประสบปัญหาทางด้านการเงิน และเริ่มปิดกิจการทีละราย จึงเป็นโอกาสเปิดทางให้ทางเจมได้ลองนำเสนอแร่ที่สกัดได้จากการรีไซเคิลออกสู่ท้องตลาดทำให้แร่ที่บริษัทเจมสกัดได้ และมีคุณภาพใกล้เคียงกัน จนเป็นที่ยอมรับในตลาด และในปี 2010 นะครับ บริษัทเจมหรือเกอร์ลินใหม่ก็ได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เซินเจิ้นและเป็นหุ้นตัวแรกในอุตสาหกรรมรีไซเคิลขยะอิเล็กทรอนิกส์ของจีน จนมาปี 2015 นะครับ บริษัทก็เริ่มมีปัญหาอีกครั้งเนื่องจากวัสดุรีไซเคิลไม่เพียงพอ ต้องซื้อวัตถุดิบนิกเกิลจากทั่วโลก และปัจจุบันธุรกิจของบริษัทเจมก็ได้ถูกแบ่งออกเป็น 2 ภาคส่วนหลัก ไม่ว่าจะเป็นวัสดุพลังงานใหม่ และการใช้ทรัพยากรของเสียอย่างครอบคลุม โดยมีเป้าหมายในการรีไซเคิลแบตเตอรี่ในประเทศจีนถึง 30% 100% ในขณะที่ผู้เล่นรายใหญ่อย่าง CATL และ byd ก็ลงทุนในการสร้างระบบจัดเก็บและรีไซเคิลแบตเตอรี่ของตนเองเช่นเดียวกันนะครับ โดยเป็นการรีไซเคิลแบบครบวงจร ในจีนนะครับมีการจัดทำโครงการรับซื้อคืน และมอบสิทธิพิเศษ ลูกค้าสามารถนำแบตเตอรี่เก่ามา turn เป็นส่วนลดได้ โดย CATL นะครับก็ได้ออกมาเผยว่าสามารถกำจัดซากแบตเตอรี่ที่หมดอายุการใช้งานได้สูงถึง 270,000 ตันต่อปี โดยทาง CATL นะครับมีเทคโนโลยีรีไซเคิลชั้นนำอย่าง Directional Recycling Technology หรือว่า DRT สำหรับการแปรรูปแบตเตอรี่เหล่านี้ เพื่อใช้เป็นส่วนประกอบสำคัญของแบตเตอรี่คุณภาพสูง ซึ่งจะมีการสกัดแร่ธาตุอย่างมีประสิทธิภาพสำหรับแบตเตอรี่ที่ใช้แล้ว ซึ่งจะสามารถ recover ตัวลิเธียมนะครับได้ถึง 91% ส่วนแร่นิกเกิลโคบอลต์รวมถึงแมงกานีสนะครับจะสามารถ recover ได้ถึง 99.6% ซึ่งแร่ธาตุที่นำกลับมาใช้ใหม่เหล่านี้นะครับก็มีคุณภาพไม่แพ้กันเลย เมื่อเทียบกับแร่ธาตุที่ได้จากการถลุงจากเหมือง และการรีไซเคิลรวมถึงผลิตแบตเตอรี่ จากวัสดุรีไซเคิลแล้วติดตั้งบนรถยนต์ไฟฟ้า EV มีประสิทธิภาพและเชื่อถือได้ และส่งเสริมการเดินทางแบบ Green Journey การรีไซเคิลแบตเตอรี่แล้วนำมาผลิตใหม่ผ่านเทคโนโลยีชั้นนำในอุตสาหกรรมจะสามารถมั่นใจได้ถึงประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ที่ทำการรีไซเคิลแล้ว และเป็นแบตเตอรี่ที่มีความปลอดภัยสูง ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ การรีไซเคิลแบตเตอรี่ 1 ตัน จะสามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนได้ถึง 3 ตัน เปรียบได้กับการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ของต้นไม้ 300 ต้นใน 1 ปี ระบบรีไซเคิลนะครับจะช่วยให้อุตสาหกรรมแบตเตอรี่ ลดการพึ่งพาแหล่งวัตถุดิบจากการขุดเหมืองน้อยลง ลดในส่วนของ carbon footprint และอีกหนึ่งปัญหานะครับ นั่นก็คือเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าจากแบรนด์ที่หายไปในประเทศจีนนะครับ ซึ่งในช่วงแรกมีรถยนต์ไฟฟ้า EV แบรนด์จีนกว่า 500 แบรนด์นะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับแบรนด์เหล่านั้นก็ไปต่อไม่ได้ หรือล้มละลายไปกว่า 400 แบรนด์ และมีการทิ้งรถยนต์และแบตเตอรี่จำนวนมาก ซึ่งผู้ที่ซื้อไปก่อนหน้านี้ไม่มีผู้รับผิดชอบในการรีไซเคิล ซึ่งก็ลองคิดดูเล่นๆนะครับว่าประเทศไทยมีการลอยแพรถยนต์ไฟฟ้า EV แล้วประมาณ 1-2 แบรนด์ ก็ยังเป็นปัญหากันอยู่ถึงทุกวันนี้นะครับ แต่ฝั่งจีนโดนไป 400 กว่าแบรนด์ จะเป็นปัญหาขนาดไหน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed ว่ากับเรา NEOTECH_THAILAND